คน วันนี้แนนเข้าสวนมาเจอแบบนี้โอ้โหใจละลายเลยนะคะ มีคนสอบถามแนนมาว่ามะนาวโห่ญี่ปุ่นนะคะ เวลาที่ได้ต้นมาแล้วนะคะเขาจะติดดอกออกลูกไหมนะคะ แล้วก็ถ้าติดแล้วนะคะ จะออกลูกเป็นยังไงนะแนนจะบอกว่าถ้าเป็นมะนาวโห่ญี่ปุ่นนะคะ เราต้องวางในบริเวณกลางแจ้งนี่แนนเดินให้ดูนะ กลางแจ้งแบบนี้ ตั้งกลางแจ้งเลยนะคะ เวลาที่เขาออกลูกเขาจะออกลูกเป็นล็อตนะคะ ก็คือถ้าหมดลูกล็อตแรกไป เขาจะขึ้นดอกล็อตที่2โดยการแตกยอดขึ้นมา ทุกคนเห็นไหมสังเกตไหมใบสีแดงๆตัวนี้เป็นใบอ่อนที่แตกใหม่นะคะ เมื่อเขาแตกใบอ่อนมาปุ๊บสิ่งที่ได้คืออะไรคะโอ้โหทุกคน อันนี้คือดอกตูมนะคะตัวนี้คือดอกบานนะคะ ดูสิ ช่อดอก1 2 3 4 1ช่อจะมีประมาณ 4-5 ดอกโอ้โหเยอะมาก1 2 3 4เห็นไหมคะเนี่ยค่ะสวยมากเลย ออกทุกยอดยอดไหนแตกมาปุ๊บเขาจะออกยอดใหม่ทันทีลักษณะคล้ายกันกับมะนาวเลยมะนาวเวลาที่ออกยอดนะคะเขาก็จะแตกดอกมาเหมือนกันกับเลมอนเหมือนกับมะนาวเลยนะคะสวยมากๆเลยทุกคนดูสิ ขาวเต็มต้นเลยนะคะขาวเต็มต้นสวยมากๆส่วนลูกที่เห็นตัวนี้อันนี้เป็นล็อตเก่านะคะ รอบที่แล้วเขาโตไม่ทันเพื่อนตอนนี้แดงแล้วทุกคนอันนี้เป็นมะนาวโห่ญี่ปุ่นที่เหลือตั้งแต่รอบที่แล้วทุกคนแนนเด็ดให้ดูนะเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่สวยแบบนี้เลยนะคะเท่ากับ2นิ้วของแนนเห็นไหมคะสวยมาก มะนาวโห่ญี่ปุ่นรอบที่แล้วนะคะยังสุกไม่หมดนะบางต้นก็จะเหลือเป็นต้นสีเขียวแบบนี้นี่คือลูกเขียวของเขานะคะอันนี้คือลูกแดงของเขาสวยมากนะคะทุกคนเดี๋ยวแนนจะแกะให้ดูนะคะข้างในเป็นยังไงนะคะ หวานฉ่ำมาก ทุกคนดูนะ นี่คือลักษณะเนื้อของเขานะคะไม่เหมือนมะนาวโห่ญี่ปุ่นของไทยนะคะ เนื้อจะฉ่ำมากตัวนี้จะมีเม็ดอยู่ข้างในด้วยนะคะอร่อยมากเลยฉ่ำโอ้โหอร่อยจริงๆลูกโตแบบนี้เลยนะคะ
มีใกล้รวงแล้วเนี่ย
โอ้เหรอลูกนี้สุกเกินแล้ว ขอเก็บกินนะคะ โอ้โหดูสิ สวยสีสันสดใสมากนะสีนี่ไม่ได้แต่งเลยนะคะอย่างงามเลยนะคะขออนุญาตกินนะคะทุกคนมันฉ่ำมาก
คนเดียวเลย
ป๊าป๊าบอกว่ากินคนเดียวเลยเหรอป๊าป๊ายังไม่เคยลองเลยให้ป๊าป๊ากินลูกหนึ่ง
คุณพ่อกิน
เอามา ป๊าป๊าไม่กินเหรอ อร่อยมากทุกคนเนี่ยค่ะใครอยากได้ทักเข้ามาได้เลยนะคะมะนาวโห่ญี่ปุ่นเห็นดอกไหมนึกว่าดอกไม้ประดับไม่ใช่นะคะดอกมะนาวโห่ญี่ปุ่น โอ้โหแป๊บเดียวนะคะพอลูกเก่ายังสุกไม่หมดเลยดอกใหม่มาอีกแล้วนะคะซื้อ